ตัวนี้ปี
ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่อ่าสองจุดห้า
ค่ะ
วี จี Turbo เหมือนกัน
ราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครื่อง สองจุดห้า
ค่ะ
เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะ แต่ได้ปีใหม่หน่อยปี
เนาะ
สองพันสิบสี่ ได้เดิมๆ original จากศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเขาหน่อย ตัวนี้ก็เหมือนที่บอก standard เดิมๆ เนาะ
ค่ะ
ไฟกระจังหน้า ไฟตัดหมอก คือทุกอย่างก็ยังดูแบบว่าสมบูรณ์ไม่มีแตกหักอ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ออกสีขาวมุกเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้จะออกเป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นสีขาวแล้วก็นี่เลย แม็กของเขาก็จะเป็น standard จากโชว์รูม นี่มีโลโก้
ค่ะ คือแม็กเดิมเลยนะแม็กสวยนะ
นี่เลยใช่ค่ะ
ลายนี้สวยมากนะ แม็กมิซูถือว่าสวยมาก
อ่า อันนี้ก็คือเดิมๆเลย แม็ก อ่า ล้อก็จะเป็นของ Bridgestone เนาะ
ค่ะ
นี่ปกติทั่วไป คือตัวนี้ก็จะมี อ่า ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ก็เหมือนเดิมมีใบไม้ข้าง มือจับโครเมียมเนาะ
ใช่ มีครบนะคะ ตรงนี้มือจับเป็นโครเมียมนะคะ
อ่า
มีบันได่
ใช
ข้างนะ
อันนี้ก็ให้ดูสภาพนี้เลย แม็กไลเนอร์ ทุกอย่างสมบูรณ์ไม่มีแตกหักนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้บรรทุกหนักเหมือนคันสีดำเนาะ ก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่ใช้ในครอบครัวใช้ในชีวิตประจำวันปกติทั่วไป นี่ไฟอะไรสมบูรณ์ ไตตรงไตตันมีครบหมด เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน
เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็ด้านในของเขาก็จะแบบว่า สวยงามเป็นเป็นเบาะหนังสีดำเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกัน อ่ะ ภายในก็สะอาดเรียบร้อยมาจากแผงคอนโซลประตูเนาะ ก็ดูสะอาดเรียบร้อย คอนโซลด้านหน้า มีจอพวก คือทุกอย่างก็เรียกได้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ ไม่มีรอยถลงถลอก ไม่มีกาวติดพงติดพระ ไม่มีเลย เรียกได้ว่าสะอาดเรียบร้อย พร้อมใช้งานมาก นี่ เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีดำตัวนี้เนาะ ดูพวงมาลัยของเขานะคะ นี่ ก็ยังใหม่ อันนี้ก็คือเราลงน้ำยาแว็ก มันก็เลยจะเงาๆหน่อยนึง นี่ ก็ยังไม่มีขาด ไม่มีรอยถลอกนะคะ อันนี้ถือว่าใหม่นะ โลโก้ ปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ในพวงมาลัยอยู่ครบหมดเลย ตัวนี้ก็เป็นนี่เลย Mega Cab ก็จะเป็น cab ข้างหลังนั่งก็โอเค สบายๆ นั่งในครอบครัวเรา ช่วงล่างกำลังเครื่อง ได้เครื่องใหม่ประหยัดน้ำมัน อ่า ไม่อืดไม่หนืด เกาะถนนดีก็เนี่ยแหละค่ะ กระบะไททันนะคะ ไฟเฟยของเขาก็น่าจะสมบูรณ์ คือทุกอย่างคือพร้อมใช้งานหมดเลยเนี่ย อันนี้ก็ยังใหม่อยู่นะคะ ยังใหม่ กิฟทุกตัวอยู่ครบนะคะ ไม่มีการถอดแกะออกเลย คือบ่งบอกได้ว่าลูกค้าเดิมเขาดูแลรถดีมาก เนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อย
เครื่องตัวเดียวกัน
ก็ตัวเครื่องเหมือนกัน อ่า สเปคเดียวกัน อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกชอบสีขาวหรือชอบสีดำเนาะก็วันนี้ปุ้ยกับพี่เดือนก็ลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามเราตั้งแต่ต้นจนจบไลฟ์วันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ